สมพลชอบทำเบเกอรี่ เขามีไอเดียที่จะทำทาร์ตหมูแดงให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน แต่ทุกอย่างดันไม่พร้อม พ่อของแพรวาเปิดร้านอาหารที่มีเมนูต้มยำชื่อดัง เธอมีไอเดียที่จะช่วยให้พ่อทำน้ำต้มยำได้เร็วขึ้น โดยที่คุณภาพยังคงได้มาตรฐาน
หนูอยากทำต้มยำของพ่อให้เป็นซอสสำเร็จรูปค่ะ
ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหาร CPF เราจึงเตรียมพร้อมที่จะให้คำปรึกษา เหล่าผู้ประกอบการ
เขาเรียกว่าตัวแทนของหลายๆที่อะครับ
เก็บได้ test ได้ว่าทาร์ตของ
และลงมือวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร โดยทีมนักวิชาการคุณภาพระดับหัวกะทิ เราวิเคราะห์ค้นคว้าวัตถุดิบเชิงลึกในด้านโภชนาการ ผ่านกระบวนการที่ละเอียด พิถีพิถัน เพียบพร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ตั้งแต่วัดค่า คำนวณปริมาณสารอาหาร เพื่อให้ได้ปริมาณที่ถูกต้อง เหมาะสม ถูกหลักอนามัย และได้รับใบอนุญาตในการผลิต อีกทั้งยังใส่ใจความถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ และต้องถูกปากผู้บริโภค ผ่านการคิดค้นพัฒนาระหว่างนักวิชาการกับเชฟมืออาชีพ และผ่านการชิมโดยบุคลากรในองค์กร รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านรสชาติอาหาร ครั้งแล้ว ครั้งเล่า เพื่อให้รสชาติของผลิตภัณฑ์ออกมาดีที่สุด ก่อนถึงกระบวนการผลิตจริง เราทดสอบการผลิตด้วยโรงงานต้นแบบขนาดเล็ก เพื่อตรวจสอบมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ ในปริมาณการผลิตเชิงอุตสาหกรรม และให้ผู้ประกอบการมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์มากที่สุด เพราะเราเชื่อว่ามากกว่าความเชี่ยวชาญคือความเข้าใจ เข้าใจในเรื่องของอาหาร เข้าใจผู้ประกอบการ และเข้าใจผู้บริโภคทุกคน เราพร้อมที่จะทำให้ทุกไอเดียเป็นไปได้